กมายังไง
หืม
ฮะ
เราเกือบครับ
มาเอาเกือบ
ใช่
ไปนอนต่อบ่ละ
แน่นครับ นอนเครื่องรถรถลุงต่อครับ
<laughs>
อ๋อไปนั่งหลับต่ออีก
อืม
อุ้ย
สบายมีคนขับรถให้
โอ้ นี่เขาวางแผนไว้แล้วนะเนี่ย
แม่น
โอ้ วางแผนไว้แล้ว ว่าต้องหลับต่อที่รถใช่ไหม
เดเซีย
แน่นอนดีๆตื่นแต่เช้าเถอะว่าโอ้มาเด้อครับผมมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ปกติถ้าเกิด
ในรอบในรอบกี่ปีปกติแกไม่เห็นเดี๋ยวจะดิ้นรนอะไรกับเขานะ
ปกติไม่ถ้าเกิด
ปกติมันก็ต้องบ่ายอยู่แล้วนะ
ถ้าเกิดลุงออกออกนอกพื้นที่อะไรเงี้ยผมจะไปด้วยอยู่
โอ
แต่ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่เนี่ยเจอกันเที่ยงครับ
้
อ่า
มันเป็นสโลแกนโอสตอรี่นะฮะ
โอ้
เที่ยงธรรม
เที่ยงเที่ยงธรรม
เป็นคำ
มันสะเทียงสติมันสิบ่ายพุ่น
บายถ้ำครับ
เออหาลังมือกับคำ
ครับ
มะเมื่อค่ำเลยแหละตามอารมณ์ครับอารมณ์และหน้าตานะครับผม
<laughs>
อารมณ์เป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง
ก็เคียบค่ะ
รถไปเองบอก
โอ้ยหาคนขับรถให้แล้วเนาะ
นะ
หาคนขับรถให้คือกันเนาะได้เนาะ หาคนขับรถไป หาคนขับรถไปเลยเอ้ย
แต่รถผมมีคนขับ
ทำไหมล่ะรถคันขาวนี่
<laughs>
นี่ไงให้ยายนี่นี่ครับ
โอ้
เออยายนี่ครับเออสิย่างเอาดอกไทยยายนี่ครับ
ให้ยายนี่ครับให้นี่
<laughs> สิอดสายยางเอาดอกไทยยายนี่ครับ
ตอนนี้เราก็
กลับรถไฟฟ้านี่เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
เตรียมตัวนะครับทุกคนนะครับ ลุงก็แต่งรอเลยขี่เห็นไปแล้ว ก็ได้ครับ ดูขางบ้านทุกคน แต่งตัวแบบรอ
เอาจ้ะ อืม
นะครับแต่ว่ารอน้อยลง
คนช่วยพ่อนะโอ้ย
อืมยังไง ไงล่ะ
เช้านี้ก็เป็นเช้าที่ happy นะครับ
นี่ ไอ ซื้ออาหาร
วันนี้ก็เป็นคานวันคล้ายวันเกิดของใครบางคนบางคน
ตามเซเว่นมาไว้ได้ เรามีตู้อบแล้ว
ไมโคร
เออไมโครเวฟ
ตู้อบว่าสันว่าโอ้บ้านนอกอีหลีเนาะเจ้าเนาะ
ตู้อบ
อยากสิเว้าก็เว้าบ่ถูก
อย่าอย่าสิเว้านำเขาเถอะ
อุ้ย นี่ เดี๋ยวน้องเอาก่อนนะ
เออ ช่วยมากินเลยแต่เช้าลูก
เล็งมะนาวโซดา
เลี้ยงมะนาวโซดา อืม
จะไปไหนคะ
เอาไปเที่ยวก่อน
ไป เที่ยวค่ะ
<laughs> ไปเที่ยวค่ะ <laughs> ตัวแสบ ไอตัวแสบ ตัวเจ็บตัวเจ็บ ไปแต่ปะ แค่ไหน อู้ น้ำตามาแล้ว ไม่เข้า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  ไม่เข้าไม่เข้า เออ
เออสวัสดีค่ะลุงจิเรียน
ว่าไงลูก
ไอ้ที่
เวดิก้าเออ
พี่ต้นเอาเล่นกับหนูหน่อย
พี่ต้นอ้อจะไปแล้ว
พี่จะนอนเล่นกับหนูหน่อย
พี่ต้นอ้อจะไปทำบุญนะ
อืม เอ้าพี่ดอนจะไปทำบุญแล้ว
อยากไป
<laughs> อยากไปชวนแม่ไป
นะ
ชวนแม่ไป
ปะ
ชวนแม่แม่แม่แนนไปแล้ว
แม่ปะ
แม่ไปแม่ไป
แม่ก็อยากไปอยู่
เออ
เออ
เออเออ
แม่ก็ไปสิ
เออเออเดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกน้องน้องน้ำตังโอ้โหปีนเก้าอี้ขึ้นสูงอีก
แม่
เดี๋ยวตกลูก
อย่าดื้ออาจารย์
แม่อยากกิน
อยากกินอะไรลูก
กิน
ข้าวก่อนค่ะอันดับแรก นะคะ เนี่ยข้าวเนี่ย
กินข้าวก่อน <laughs> ดูทำหน้าดูทำหน้าดูทำหน้า
ใจไหมคะ
ดูทำหน้า ดูทำหน้าไอ้คนสวยน้อย
โอ้ยจะลืมเด้เพื่อเด็กที่นี่
ไปไหนมาหนูไปไหนมาหรอ
ไป
ครับตา
ไปหาแป้งล่ำ
ไปหาแป้งย่ำ
แป้งล่ำไม่ใช่แป้งล่ำ
แป้งล่ำ
แป้ง
ชื่ออะไรอ่ะ
แป้งล่ำ
แป้งล่ำแป้งล่ำไม่ใช่เหรอ
เปียผม
ฮะ
ตัง
คะ
ใครถักผมให้
เออป้าปู
ป้าปูเหรอคะ
เออ
โอ้โห
เออ
สวยไหม
สวยค่ะ
ถ้าไม่สวยแหละป้าปู
ไม่สวยเลย อ๋อสวยสวยก็ได้สวยก็ได้
อย่านะคะอย่านะคะ
<laughs> ไม่สวยเลยอ่ะ
อื
ไหนสวยตรงไหนสวยตรงไหนปากกามาวงสิ
ม
ปากกามาวงสิสวยตรงไหนสวยป่ะน้องต้นอ้อ น้องน้ำตังสวยป่ะ เออสวยกันสวย
เออ กลัวน้องเงิน
<laughs> เอาวันนี้ไม่เห็นไปเรียกพี่ต้นอ้อแต่เช้าเลย สองวันเนี่ยไปเรียกพี่ต้นอ้อแต่เช้าเลย
แล้วก็ไปเล่นแต่คืนด้วย
<laughs> เออใครใครไปกินขนมบนที่นอนลุง
ฟังด้วย
รับสารภาพมาลูกอมห่อสีแดงๆ ใคร
หนูกับแอดมิน
เออหนูกับแอดมินเออ
แล้วทำไมไม่เก็บให้ลุงชิดคะ
อะไรแอดมินเงียบด้วย
อ่าเอ้าหนูโต
<laughs>
ตอนนั้นแอดมินไม่ได้ไปด้วย
กว่าหนูก็ต้องเก็บ
อ้าวนานนานนานงาน้เข้าแล้ว
คนเดียว งานเข้าแล ว
ใครใครใคร น้ำตังคนเดียวใช่ป่ะ
ไม่
ไม่ น้ำตังคนเดียวสิ
ไม่
ไม่ไงไม่ได้ไงไม่ได้ไง
กินก็ต้องเก็บให้ลุงชิดด้วย
โอเคป่ะ
กินก็ต้องทิ้ง
ใช่
เออ
ต้องทิ้งขยะ
ทิ้งบนที่นอนนะนะ
ทิ้งขยทิ้งขยะ
ฮะทิ้งบนทิ้งถังขยะลูก ถังขยะมันมีถุงขยะอยู่หลังบ้าน
ทำไมหนูไม่เห็น
โอ้โหไม่เห็นนะสิไม่ดูอ่ะเดินบนวิ่งเข้าแต่ในห้องกับพี่ต้นอ้อ โอ้โห
พี่ตุ๊กเอาพาหนูเข้าอ่ะ
ก็รู้ไงพี่ต้นอ้อพาหนูเข้าแต่หนูกินหนมมาแล้วทิ้งทิ้งบนที่นอนได้ไงอ่ะ
เอ๊ะ
รอบหน้าไม่เอานะคะ
โอเคป่ะ
โอเค
โอเคป่ะ อะไรลูกเอาไปหนีบจมูกได้ไง
เออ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 
เดี๋ยวเขารู้จมูกลูก
เอามาสิเลย
โอ้ยไอ้นี่ไอ้ต่างหู
ไม่ใช่
แล้วอะไรอ่ะ
ไม่รู
เอามาจากไหน
อัน
้
คะ
นั้นต่างหูลูกอันนั้นต่างหู
ไม่ใช่ต่างห
ต่า
ู
ใช
งหูค่ะต่างหูพี่เปรี้ยวหรือเปล่ามันหลุดอยู่ห้อง
่
ไม่ใช่อันนี้น่ะมันคือ
มันคืออะไร
ตัวเลข บี ซี พับได้
ตัวเลขวิ
แม่ แม่ที่เลขอะไร
เออ
งงมาก
เลขอะไรลูก
เลขสาม
เลขสาม
อ่า
ใช่ไหม
ตัวเลข วี ซี ครับได้ เอออ่าเห็นไหมเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยอ่า
แม่ที่เลขอะไร
อ่าเลขอะไรเอาเห็นไหมเนี่ย
เลขอะไร
เลขศูนย์
โอ้สามศูนย์นะลูกงวดนี้ ใช่ป่ะ
ใช่
เออใช่
สามศูนย์เหรอ
ใช่
แน่ใจ
แน่ใจ
โอ
ชัว้ร์นะ
เจ้าแม่นับตังค์
ชัวร์
โอเค
เจ้าแม่นับตังค์ลุงจะได้นับตังค์จ่ายเขาหรือเปล่าลูก
ไม่ลุงนั่นแหละ
โอ้ลุงต้องนับตังค์จ่ายใช่ไหม
ฮะ
ต้องนับตังค์จ่ายใช่ไหม
ลุงนั่นแหละ
ลุงลุงลุงชิด ลุงชิดก็ทำให้หลานงง
<laughs> นับตังค์อ่ะนับตังค์จ่ายใช่ไหมลูก
งงงง
เออเจ้าแม่นับตังค์นับตังค์จ่ายใช่ไหม
ใครอ้าว
นับตังค์จ่ายใช่ไหม ใช่ปะล่ะ
รับตังค์จ่ายหรือลุงชิดจ่าย
นับตังค์จ่าย ลุงลุงชิดจ่ายหรือนับตังค์จ่าย
อ้าวอ้าว คิดหนักเลยลุงชิดจะถูกหวยไหมล่ะงวดนี้
ไม่ถูก
อ้าว
เอา ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ ทีนี้นับตังค์จ่ายจ่ายค่าหวยแล้วทีนี้ถ้าลุงไม่ถูกอ่ะ
ใช่ไหม
ลุงลุงลุงต้องนับตังค์จ่าย
ต้องให้ลุงชิดถูกหวยเด้
อืม
ถ้าไม่งั้นนับตังค์จ่าย
<laughs> ถ้าลุงไม่ถูกหวยนับตังค์จ่ายนะ
รำคาญ
เอาลำคาญ <laughs> ไม่ไม่ไม่ลุงต้องนับตังค์จ่ายใช่ปะ
ถูกไหม
เอา <laughs> งงงง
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 โอ้
งง
แม่ขอทำเล็บแบบพี่โตโน่ได้ไหม
ได้ดิไหนมีเล็บป่ะล่ะมีเล็บบอบป่ะ
ไหน
มันมีแต่อันใหญ่
นิ้วนิ้วหนูนิ้วเล็กลูก
อ๋อมีตันใหญ่ๆ โอ้โหนิ้วเล็กต้องไปหาซื้อของเด็กแล้วลูกให้แม่แนนซื้อให้นะของเด็ก
จ้ะ
เออไปจัดการให้แม่แนนซื้อให้นะ
ได้เลย
เออนับตังค์จ่ายแล้วทีเนี้ย
อืม
<laughs> เอางงงง
หนูโตก่อนค่อยทำตอนนี้ยังทำไม่ได้
หนูก็หนูก็เออนี่โตเนี่ยขาก็โตขึ้นโตขึ้นยาวขึ้น
ไม่หรอก
โอ้เท่าเท่าพี่ต้นอ้อยัง
เนี่ย
เท่าพี่ต้นอ้อยังโอ้คุณดูขาพี่ต้นอ้อขายาวเลย
อืม
<laughs> ขายาวต้องพี่ต้นอ้อก่อนค่อย
แม่อยากกินหมาพี่ตานะ
ค่อยทำ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่อ่าซื้อให้กินทำให้กิน
ฮ่า
โอเค
no no
เราก็ไม่ต้องกิน
<laughs> พูดหน่อยจะเป็นเว่าวเป็น
แม่
พี่อนุวัฒน์บอกว่า
<laughs>